Standing by. Complete.
สวัสดีจ้า ก็พบกับอเล็กซ์กับช่อง DXASMR อีกแล้ว วันนี้นะครับผมก็มีเข็มขัดมาเล่นให้เพื่อนๆดูกันอีกแล้ว เย้ วันนี้จะเป็นเข็มขัดตัวไหนนะครับ ให้เพื่อนๆลองได้ดู เป็นไรเดอร์ที่เกี่ยวกับการ์ดนะครับ เกี่ยวกับการ์ดใช้ไปในการแปลงร่างนะ ก็มีอยู่หลายตัวอยู่นะครับที่ใช้ไปในการแปลงร่าง ใครเดาผิดนะครับ กด subscribe ด้านล่างได้เลย ส่วนใครเดาถูกก็กดเหมือนกัน ก็จะเป็นตัวอะไรก็เดี๋ยวไปดูกัน นี่ 3 2 1 นี่เป็นไง เดาถูกกันหรือเปล่า นี่ นี่นะครับเป็นเข็มขัดของ Mask Rider Decade นะครับ แต่ว่าเป็นตัวพิเศษนะครับ สีชมพูนะครับ สีมาเจนตา เป็นตัวสีมาเจนตานะครับ ชื่อว่า Neo Decade นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเป็นของแรตัวหนึ่งเลย เพราะว่าราคาตอนนี้นะครับสูงมาก ราคากล่องนี้นะครับ 6,500 บาท อัพนะครับ 6,500 บาทบวก วันนี้จะมาเล่นให้เพื่อนๆดูกันเย้เรามาแกะกล่องกันเลยนี่นะครับก็จะเป็นด้านในนะ ก่อนอื่นนะ เราจะมาดูการ์ดกันก่อน ซึ่งกล่องนี้เนี่ยเขาให้ไพ่มา 50 ใบด้วยกันนะ เยอะมากๆนะ เยอะมากๆ นี่นะ ก็จะเป็นไพ่นะครับของ Mask Rider Decade อันนี้เป็นร่างแรกนะครับ อันนี้คือ Mask Rider Decade นะ อันนี้คนนี้นะ นี่ก็จะเป็นร่างของMask Rider ทั่วไปนะ จะเป็นอันนี้จะเป็น Mask Rider คูกะนะ จะเป็นคูกะ อันนี้จะเป็น Mask Rider คูกะนะครับ ก็ไปเรื่อยๆ อันนี้จะเป็น เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ อันนี้จะเป็น Mask Rider คูกะ จะเป็น Mask Rider อากิโตะ จะเป็นริวกิ Mask Rider Decade นะครับ จริงๆก็จะมีสำเนียงในการเรียกไรเดอร์อยู่ นี่นะครับ Mask Rider 5 4 4 5 Mask Rider Blade Mask Rider ฮิบิกิ Mask Rider คาบูโตะ Mask Rider เดนโอ Mask Rider คิบะ นี่คิบะคิบะ ต่อไปนะครับ จะเป็น Mask Rider เฮเซยุคหลังนะ เฮเซยุคหลังนะครับ Mask Rider ดับเบิล ต่อไป Mask Rider โอส Mask Rider โฟเซ ต่อไป Mask Rider วิซาโด ต่อไปนะครับ Mask Rider ไกโม ต่อไป Mask Rider โดราบู มาสไรเดอร์โกส ต่อไป Mask Rider เอ็กเซโดนี่ ต่อไป Mask Rider บิว บิลโดนี่ แล้วก็ Mask Rider จิโอ อันนี้นะครับไม่มี Mask Rider 01 นะ เพราะว่า Mask Rider 01 เนี่ยอยู่ในยุคเรวะนะครับ ตัวนี้สามารถแปลงร่างได้ในไรเดอร์ยุคเฮเซนะครับ จะมี 20 ต ตัวด้วยกันนะ อันต่อไปเนี่ยก็จะเป็นท่าไม้ตายนะ อันนี้เขาเรียกว่า Final Attack นะครับ เวลาเขาใส่เนี่ยเขาจะพูดว่า Final Attack Rider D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  K กุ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 กะอาอากิโตะ ริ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 กิ ฟฟฟฟายส์ ปปปเรด ฮิฮิปิกิ กะกะกะคาบุโตะ เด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 นโอ กิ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 บะ ดดดดับเบิล โอโอโอ ฟฟฟฟเซ ปิปิปิพิซาโด กะกะกะไกมือ ดดดดไรบ โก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 สโต เอเอ็กเซโด ปปปพิรุโด จิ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 โอ หมดแล้ว ต่อไปนะครับก็จะเป็นการ์ดของ มาสค์ไรเดอร์เฮเซเฟสแรก 10 ตัวด้วยกันนะ 10 ตัวก็จะเป็นการ์ดแบบนี้ นี่ไม่มีอะไรมาก วันนี้นะครับผมจะเล่นให้ดูทั้งหมด ไม่ครบทุกใบนะครับ เพราะว่าถ้าเล่นครบทุกใบเนี่ย มันจะเยอะมากๆนะครับ มันจะเยอะมากๆผมจะให้เล่นให้ดูบางใบแล้วกันนะ แต่ว่าตอนของใบที่เป็นมาสค์ไรเดอร์ดีเคเนี่ยผมเล่นครบนะ เรามาดูที่ตัวเข็มขัดกันก่อน นี่ก็คือเข็มขัดหัวเข็มขัดนะ แต่ว่าเราต้องเอามาประกอบกับอันนี้ นี่นะ อันนี้คือหัวเข็มขัดนะครับ เราจะมาประกอบกันก่อน นี่ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้เนี่ยเป็น เข็มขัดของ Mask Rider Decade ที่ออกมาในเรื่องของ Mask Rider Zi-O นะครับ เป็นร่างที่เก่งกว่าร่างแรกนะครับ จริงๆแล้วเข็มขัดของเขาเนี่ยจะมีสีขาวแบบนี้นะนี่แบบนี้ แต่ว่าอันเนี้ยจะเป็น สังเกตนะ เมื่อกี้สีขาวเนี่ยมันจะมีไรเดอร์อยู่ 10 ตัวที่สามารถแปลงได้ แต่ว่าสีชมพูสีมาเจนต้านะครับ นี่เขาแปลงได้ 20 ตัวเลย นี่นี่นี่เห็นปะเห็นปะ20 ตัวนะ เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดสวิตช์ให้ดูกัน เสียงดังมาก เวลาเขาจะใส่การ์ดลงไปเนี่ยเขาก็ต้องดึงออกมาก่อนนะ เสียงดังเหมือนเดิม เดี๋ยวเราจะมาลองแปลงร่างให้ดูกันก่อนนะ อันหนึ่งเราจะมาแปลงร่างเป็นมาสค์ไรเดอร์ดีเคดพระเอกกันก่อนนะพระเอกของเรา นี่ เวลาเขาจะแปลงร่างเขาจะถือไปแบบนี้ คำติดปากเขาก็คือ ฉันก็คือไรเดอร์ที่ผ่านทางมาจำใส่หัวแกไว้ซะ แปลงร่าง
仮面ライド
ดีเค นี่เราก็แปลงร่างเป็นมาสค์ไรเดอร์ดีเคเสร็จเรียบร้อยแล้ว เย้ นี่นะก็มาสค์ไรเดอร์ดีเคนะครับ ก็จะเป็นมาสค์ไรเดอร์เกี่ยวกับการ์ดนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับกล่องนะครับ ซึ่งกล่องในเรื่องของเขาเนี่ยจะเป็นแบบนี้ นี่ผมมีอยู่อันหนึ่ง แต่ว่าเป็นของปลอม เป็นโมเดลจำลองนะครับ นี่เห็นปะกล่อง เมื่อกี้นะครับเป็นกล่องของ Mask Rider Decade นะ อันนี้ก็เราแปลงร่างเป็น Mask Rider Decade เรียบร้อยแล้ว นี่นะครับจะเป็นบาร์โค้ดของเขานะครับ Mask Rider Decade นะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับบาร์โค้ดนะ บาร์โค้ดนี่เห็นปะเป็นบาร์โค้ดเต็มเลย นี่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 ก็บาร์โค้ด บาร์โค้ดของ Decade นะครับ มันจะมีความลับซ่อนอยู่ เพื่อนๆรู้แล้วหรือยังอีอีนี่นะครับ นี่เห็นปะ Decade ตอนนี้จะเป็นมันจะเขียนว่า 453145 นะครับ 1453145 นะครับ ถ้าเอาไปเรียงเป็นเลขภาษาอังกฤษนะครับ 4 นะครับ คือตัวอักษรตัวที่ 4 ของภาษา อังกฤษก็คือตัว D ส่วนตัวที่5นะครับ ภาษาอังกฤษตัวนี้ก็คือ E 3 ก็คือ C นี่นะครับ รวมแต่เพื่อนๆลองเอาไปเรียงนะครับ จะอ่านว่า decade นะครับ decade เดี๋ยวเราจะมาลองใช้ท่าไม้ตายของเขาให้ดูกัน
ファイナルアタックライド。
Decade
ファイナルフォームライド。
Final Form Ride Decade นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองแปลงร่างเป็นตัวอะไรกันอีกสักนิดนึงนะ เป็นตัวอะไรดีนะ เอาเป็นโคกะมาสไรเดอร์คนแรกของ USA นะ
仮面ライドクーガ。
นี่เท่มากๆก็เป็นมาสไรเดอร์คู่กันนะ ต่อไปนะครับ จะเป็นอีกสักนิดนึงละกัน อาจจะเป็นมาสไรเดอร์อะไรดีนะ เอาเป็นมาสไรเดอร์ตัวใหม่ๆบ้างดีกว่านะ เอาเป็นมาสไรเดอร์จิโอนะจิโอ
仮面ライドジオ。
นี่ก็จะเป็นเสียงแปลงร่างของมาสไรเดอร์จิโอ อ่ะ ต่อไป เดี๋ยวลองอีกนิดนึงนิดนึง สนุก เอาเป็นมาสไรเดอร์อะไรดี เอาเป็นมาสไรเดอร์ เอาเป็นตัวที่ผมชอบละกันนะครับ จะเป็นมาสไรเดอร์ไฟส์นะครับ มาสไรเดอร์ไฟส์เป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่ผมชอบมากนะ
仮面ライド5 Complete.
นี่ก็คือเสียงแปลงร่างของ Mask Rider ไฟส์เย่นะครับ ก็ น่าจะทำผมเล่นหมดนะครับ มันจะเยอะมากๆนะครับ เพราะมันมี 50ใบนะผมจะเล่นให้ดูแค่นี้นะครับ ก็ในอนาคตอาจจะมาเล่นให้ดูอีกนะครับ เพราะว่าอาจจะมีแพลนนะครับที่เล่นเข็มขัดแบบไม่พูดนะครับ เป็น no talking นะ แต่ว่าจะเล่นให้ครบทุกอย่างเลยนะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจหรืออยากดูคลิปทำนองนั้นนะครับ สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ว่าอยากดูกันหรือเปล่า ถ้าอยากดูกันเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ก็วันนี้นะครับก็น่าจะหมดเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่า Masked Rider Decade Neo นะครับ มีลูกเล่นเยอะมากๆนะครับ ผมไม่สามารถเล่นให้ดูได้หมดจริงๆนะครับ ก็เห็นมีน้องๆนะครับถามมาในคอมเมนต์นะครับว่าอยากดู Masked Rider Decade นะครับ ผมก็เลยจัดให้นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ Masked Rider Decade ธรรมดานะครับ เป็น Masked Rider Neo Decade นะครับ ของหายากเลย วันนี้ก็ต้องลากันไปเท่านี้ก่อนนะ บ๊ายบายแชะแชะเย้